ฮะโอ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 
ไม่อะ
มีเพลงแค่นี้เหรอวะไอ
ฮะโอ
เอา สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง milk cnr อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีคอนเทนต์ใหม่มานำเสนอค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมารีวิวตัวนี้เลยนะคะมาม่าเผ็ดของเขาบอกว่าของมาเลเซียเขาบอกว่าเผ็ดมากมากเป็นแบบ Ghost pepper นะคะ เห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยรีวิวกันมาว่ามันเผ็ดมากๆจริงๆนะคะเจ้าตัวนี้แต่ว่า ตากล้องของเราอ่ะกลัวว่ามันจะไม่สนุกนะคะถ้าเรามากินให้ดูอย่างเดียวแล้วมันเผ็ดซีดๆเนี้ยก็เลยมีเกมมาให้เล่นนะคะเป็นเกมทายเนื้อเพลงนะคะถ้าทายถูกเนี่ยก็ ไม่ต้องกินมาม่านะคะ แต่ถ้าทายผิดเราจะต้องกินมาม่าหนึ่งคำเต็มๆแล้วก็ห้ามกินน้ำด้วย ทายถูกอีกครั้งถึงจะได้กินน้ำโคตรโหดเลยว่ะเกมเนี้ยโอเคเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะไปที่เพลงแรกเลยนะคะทุกคน
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอรจะทำร้ายจนอกตรมดวงใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอ
เนื้อเพลงคุ้นอะ ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อน แม่บังออน อ๋อ รู้แล้วขอตอบค่ะ ขอตอบค่ะ เพลง วานเกยตื้น
โอ้ยเออ
<laughs> ถูกแล้วเพลงแรกยังไม่ต้องกินรอดไปนะคะ ไปต่อกันเลยที่เพลงที่สอง
แหงนมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว
ขอตอบค่ะ ขอตอบ
เหมือนกับเธอและ
ขอตอบค่ะเพลงหมอก
ถูกต้อง โอ้ย ยังไม่ได้กินเลย
อุ๊ยสงสัยจะไม่ได้กินแน่ๆแล้ววันนี้เก่งเหลือเกิน ต่อไปค่ะเพลงที่สามมาเรามาดูกันว่าเราจะได้กินหรือเปล่า
จิตใจมันล่องลอยอยากจะบอกว่าชอบเธอนะ ถ้าเป็นไปได้ช่วยหันมามองตรงนี้ ได้ไหม
ช่วยหันมามองทางนี้ได้ไหม
สิบวิหนึ่งสอง
<laughs> เดี๋ยวจิตใจมันล่องลอย
สาม สี่ ห้า
เพลงอะไรวะ
หก เจ็ด
จิตใจมันล่องลอยอยากบอกว่าชอบเธอนะ
แปด เก้าสิบหมดเวลา
<laughs> อะไรวะ
คำตอบคือเพลงละลายจิตใจมันล่องลอยเนี่ย
ก็บอกว่าเนื้อเพลงคุณ
เอ้ ย
คำแรกมาแล้วนะคะ รถพยาบาล รออยู่หน้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวห้ามกลืน
โอ้ เผ็ดมาก <coughs> เดี๋ยวไปต่อกันที่เพลงที่สี่เลยค่ะ
ฮะโอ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 
ไม่อะ
มีเพลงแค่นี้เหรอวะ ไอ
ฮะโอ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 
เอา เพลง โอฮะโอ
ไม่ใช่ คิด
เพลงอะไรวะ มีแค่นี้ใครจะตอบได้วะ
เพลง กอดเสาเถียง โอ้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 
โอ้ยไม่เคยฟัง
เอาไป
เออ อีกหนึ่งคำนะคะ เออเผ็ดมากอ่ะ
เคี้ยวห้ามกลืน
ไปที่เพลงต่อไปเลยค่ะ
ไม่มีคำลาจากเธอสักคำฉันยืนเหม่อมองจนเธอลับห่างไกลปล่อยให้ฉันเคว้งคว้างเหมือนคน
ขอตอบ ขอตอบค่ะ ขอตอบ
เพลง
เพลง <laughs> ที่เขาเอามา cover
เพลง
ของนิตยาบุญสูงเนิน
หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวดิ
สี่ ห้า
เพลง มันหูอื้อแล้วมันตื้ออ่ะเขาจะว่า
เก้า สิบหมดเวลา
มันหูอื้อแล้วมันตื้ออ่ะ
กินเลย กินเลย เพลง
เพลง
ช้ำคือเรา
โอ้ยมันติดอยู่ที่ปาก
เออ
โอ้ เออ คำต่อไป
อ๋อเพลงต่อ
เพลงต่อไป
ฉันไม่เคยจะเศร้าในเวลาที่เธออยู่กับฉัน ฉันก็แค่อยากเมารักอยู่กับเธอทุกวัน อยู่กันแบบนี้ตลอด
ตอบ ขอตอบ ขอตอบ
หนึ่ง
รักได้เปล่า
โอ้ยถูกต้อง
เทน้ำ เทน้ำมา
ไม่ได้ให้กินคำเดียว
ไปที่เพลงต่อไปค่ะ
She said I am lit okay She love my drip she want a kiss I fuck your bitch I take her on a trip I buy her expensive shit she โทรมาจิกชีอยากเป็นกิ๊ก
ขอตอบค่ะ วิบวับ
โอ้ย ถูกต้องนะกินน้ำหนึ่งคำ กูว่าเพลงจะหมดแล้วเนี่ย
น้ำตาที่เห็นนี่คือน้ำตาจริงนะทุกคน
เพลงต่อไป
เพลงต่อไปค่ะ
ตอนนี้นอนยังไม่หลับปวดขมับยันเช้า กลางคืนเล่นโทรศัพท์กะจะหลับตอนเช้า รอเธอมาตอบแชทต้อนฉันกำลังหาวแต่เธอนั้นดันไม่ตอบฉันจะไม่ทักไปแล้ว
เดี๋ยว หนึ่ง
Morning
สาม
เพลงอะไรวะ
สี่ ห้า
ยอม
หก
ยอม
กินสิ
ยอม
เพลงวาเลนไทน์
ทุกคน ห้องมันเปิดแอร์นะ แต่แบบ มันโคตรร้อนอะ
ใครให้กิน
เพลงต่อไปค่ะ
ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหมความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไปส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
ว่าความคิด
หนึ่ง สอง สาม สี่
คิดแต่ไม่ถึง
ห้า เอ้ยถูก
เอ้าถูกเฉยเลย ได้กินน้ำแล้ว ไปที่เพลงต่อไปเลยค่ะ
ยามมีบุญมีงานพี่น้องพากันแตกอยู่ทวนทวนพากันไปฟ้อนไปฮ้อนไปม่วนพากันมาลุมตุ้มโฮม
ขอตอบค่ะ เพลงนี้
ทำไม อ่ะ
เพราะว่าชอบเต้นมาก อะโดดดิดง
เอ้ยถูกต้อง
โดดดิดง
ถูกต้อง โหว่าเพลงสุดท้าย
กินน้ำอีกแก้วหนึ่ง
เพลงสุดท้ายแล้ว
เพลงต่อไปนะคะ เป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ตากล้องบอกมา ไปฟังกันเลย
ภาวะโลก L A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  Love you มันช่างสดใสนานานาน่าดูภาวะหวั่นไหวไม่ว่าจะวันอะไรก็กลายเป็นสีชมพู ภาวะโลก L A L A L A L
ภาวะโลกเลิฟ
ถูกต้อง เย้
ดูตา ดูปาก บนหมดแล้วอะ โอเคค่ะทุกคน ขอ โอ้ ขอ จบคลิปนี้แค่เพียงเท่านี้นะคะ แต่บอกว่ามันโคตรจะเผ็ด มันเผ็ดมากจริงๆ คือ ถามว่ารสชาติอร่อยไหม อร่อยค่ะ แต่ว่าเออความเผ็ดอะ มัน โอ้ มันเผ็ดมาก ไม่ได้เวอร์ คือถ้าอยากรู้ไปซื้อมาลอง ราคา ร้อยห้าสิบกว่าบาท ประมาณนั้น ยังไง ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ <laughs> ยังไงใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ <coughs> กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> จะร้องไห้จริงๆ <laughs> มันเผ็ดอ่ะ เผ็ดมากเลยอ่ะ